เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ แปดร้อยแปดสิบหก โดยเฉพาะเจี้ยงหมิง ใบหน้าถึงกับงงไปเลย เกิดอะไรขึ้น สองล้านเข้าบัญชีจริงๆเหรอ เย่เฉินเป็นผู้ชายที่จน ที่แต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิงเพื่อเกาะผู้หญิงกินไม่ใช่เหรอ เขาจะมีเงินมากมายขนาดนี้ได้ยังไงกัน คนอื่นๆต่างก็ตะลึงหนัก ถึงว่าก่อนหน้านี้ตัวเองดูถูกเย่เฉินแล้ว คิดไม่ถึงจริงๆว่าเย่เฉินจะเป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิง แต่จู่ๆก็มีความสามารถที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ไม่เพียงแค่บริจาคเงินหนึ่งล้าน จนทำให้คนตกใจแล้ว เพื่อนของเขาได้ยินว่าเขาบริจาคเงินหนึ่งล้าน แต่ถึงจะไร้ญาติผูกมิตรกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ก็ยอมที่จะบริจาคเงินให้หนึ่งล้าน นี่เป็นเพื่อนแบบไหนกันแน่ สุดยอดขนาดนี้ ในเวลานี้เย่เฉินลุกขึ้นยืน มองไปยังเจียงหมิงที่มีสีหน้าที่ตกใจและสับสนวุ่นวาย พูดว่า เจียงหมิง เหมือนว่าโทรศัพท์ของคนอื่นๆจะบันทึกวิดีโอไว้นะ ตอนนี้เงินหนึ่งล้านของฉันเข้าบัญชีแล้ว งั้นเงินหนึ่งล้านของนายล่ะ เมื่อไรจะเข้าบัญชี ในเวลานี้เจียงหมิงมึนงงแล้วจริงๆ อย่าว่าแต่ให้เขาบริจาคเงินหนึ่งล้านบาทเลย ตอนนี้แม้แต่หนึ่งแสนก็ยังไม่แน่เลยว่าเขาจะหามาได้ ที่ยิ่งสำคัญไปกว่านั้นก็คือ เขายังมีปัญหาใหญ่ที่รอเขาไปสะสางอยู่ ถ้าหากไม่สามารถสะสางปัญหาใหญ่ได้ เขาคงจะถูกสับเป็นหมื่นๆท่อนแน่นอน คิดมาถึงตรงนี้ เจียงหมิงก็เข้าใจดี ไม่ว่าจะยังไงตัวเองก็ไม่มีทางชนะ อีกอย่างวันนี้ตัวเองก็เสียหน้าไปแล้ว คิดอยากจะกู้คืนกลับมาก็คืนไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่คำนึงนึกอะไรแล้ว ทุ่มสุดตัวพูดกับเย่เฉินว่า เย่เฉิน ในเมื่อนายมีเงินมากมายขนาดนี้ สู้เอาออกมาให้ฉันช่วยนำไปลงทุนไม่ดีกว่าหรือ ฉันรับรองว่าในหนึ่งสัปดาห์นายจะได้เป็นสองเท่า เย่เฉินยิ้มพร้อมพูดว่า ทำไม สิบล้านไม่บริจาคแล้วหรือ เจียงหมิงพูดอย่างเก๋ๆกังๆว่า นายพูดตลกแล้ว แม้ว่าฉันจะมีชีวิตที่ดี แต่ก็ไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้น วันนี้เป็นเพราะฉันมีตาหามีแววไม่ ขอให้นายได้โปรดให้อภัย อย่าได้ถือสาคนที่มีความรู้ต้อยต่ำอย่างฉันเลย คนอื่นๆต่างก็เอ่ยปากพูดเยาะเย้ยว่า เจียงหมิง นี่นายก็ทำกันเกินไปแล้ว เย่เฉินก็บริจาคเงินหนึ่งล้านออกมาแล้ว แม้แต่เพื่อนของเย่เฉินก็บริจาคอีกหนึ่งล้านแล้ว นายก็น่าจะรักษาคำพูดของนายหน่อยนะ แม้ว่านายจะไม่มีเงินถึงสิบล้าน แต่ว่าบริจาคหนึ่งล้าน ก็พอถูถูไถไถไปได้นะ สีหน้าของเจียงหมิงดูแย่อย่างมาก แต่เรื่องก็มาถึงตอนนี้แล้ว แม้ว่าเขาจะโดนตีจนใบหน้าแดงก่ำ แต่ก็ไม่กล้าเสแสร้งอีกแล้ว ถึงอย่างไรคนเหล่านี้ก็ได้ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว ถ้าหากเวลานี้ตัวเองยังเสแสร้ง เมื่อวิดีโอนี้ถูกแพร่ออกไป ต่อไปตัวเองคงไม่มีหน้าออกมาเป็นคนแล้วจริงๆ เพราะงั้นเขาจึงทำได้เพียงทุ่มสุดตัว ตบหน้าตัวเองอย่างหนักๆ สามสี่ครั้ง พูดอย่างรู้สึกผิดว่า ฉันยอมรับ ฉันสมควรตาย ฉันเสแสร้ง ฉันไม่มีเงินมากมายขนาดนี้ กับว่าทำเป็นหน้าใหญ่ใจโต ขอโทษนะครับ เมื่อคำพูดนี้ออกมา ในใจของเจียงหมิงก็หดหู่อย่างมาก เขาคิดว่าเจ้าโจเยวที่เมื่อกี้เตรียมจะลงกองทุนกับตัวเอง และเพื่อนอีกสองคน เห็นตัวเองเผยตัวในตอนนี้ คงจะไม่มาเล่นกับตัวเองอีกอย่างแน่นอน ในเมื่อเป็นแบบนี้ ตัวเองก็ไม่รู้จริงๆว่าจะไปหาเงินมาจากที่ไหนเพื่อจะไปซื้อเพตอนให้หมาจงเหลียงแล้ว คิดมาถึงตรงนี้ เขาไม่มีหน้าที่จะอยู่ที่นี้อีกต่อไปแล้ว รีบลุกขึ้นยืนทันทีพูดอย่างลุกลี้ลุกลนว่า ขอโทษทุกคนด้วย ฉันมีธุระที่ต้องทำ ขอตัวก่อน พูดจบก็รีบลุกขึ้นยืน วิ่งออกไปทางข้างนอกเลย เมื่อทุกคนเห็นเขาวิ่งออกไปโดยท่าทางที่อับอาย ในใจก็เกิดความเกลียดชัง เมื่อกี้เสแสร้งได้ไหลลื่นขนาดนั้น ตอนนี้กลับวิ่งไปออกอย่างกับหมายังไงอย่างนั้น เงินก็ไม่บริจาคสักบาทเดียว ทำให้คนรู้สึกขยะแขยงจริงๆ เจ้าเห่าเห็นเขาวิ่งออกไป อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจพร้อมพูดว่า เย่เฉิน ไม่ควรให้เขาหนีออกไปนะ ควรจะให้เขาอยู่ที่นี่ บีบบังคับให้เขาบริจาคเงิน เย่เฉินยิ้มอย่างไม่แยแส งั้นฉันก็กลายเป็นคนชั่วแล้วนะสิไม่เป็นไร ให้เขาไปเถอะ คนที่ชั่วร้ายจะต้องมีคนที่ชั่วร้ายกว่าจะมาทำให้เขาทนทุกข์ เจ้าโจเยวที่ชอบเอาเปรียบมองเจียงหมิงที่วิ่งออกไป เกิดความเครียด ในใจกลัวว่าตัวเองจะขอเมียไม่ได้ รีบลุกขึ้นยืนแล้วไล่ตามไป เขาเพิ่งจะไป เจิงเสียง สุนัขรับใช้ของเขาก่อนหน้านี้ของเจียงหมิงก็พูดอย่างดูถูกว่า ถือว่าฉันมองเจียงหมิงคนนี้ออกแล้ว ชอบเสแสร้งเกินไป แม่งเอ้ย ชนรถเพตอนของคนอื่น คุกเข่าร้องไห้เหมือนหมา ตอนนี้ถึงที่นี่ยังมีหน้ามาบอกว่าเพตอนเป็นของตัวเอง เป็นขยะจริงๆ ต่อไปฉันจะต้องสลัดพวกเสแสร้งแบบนี้ออกไปให้หมด ทุกคนต่างก็ตกใจ รีบไล่ถามว่า ชนรถเพตอนของคนอื่นแล้ว มันเกิดอะไรกันแน่เนี่ย บทที่แปดร้อยแปดสิบเจ็ด ทุกคนให้ความสนใจกับเรื่องการชนรถเพตอนนี้เป็นอย่างมาก เจิงเสียงก็อธิบายอย่างสมจริงสมจัง ก็นำเรื่องทั้งหมดที่เจียงหมิงชนรถเมื่อตะกี้มาเล่าอีกครั้ง เมื่อทุกคนได้ยินคำพูดนี้ ต่างก็ตกใจจนพูดไม่ออกเลยทันที ทุกคนต่างก็ไม่สามารถจินตนาการได้ว่าหนังหน้าของเจียงหมิงจะหนามากขนาดนี้ ทั้งๆที่เขาเป็นคนชนรถของคนอื่นแท้ๆ ยังจะกล้านำกุญแจรถของคนอื่นมา โอ้อวดว่าตัวเองมีรถเพตอน เรื่องนี้ลบล้างความคิดและความประทับใจที่ทุกคนมีต่อเจียงหมิงแล้ว แต่ว่าเจ้าโจเยวที่ลุกขึ้นตามไป ตามเจียงหมิงไป ผ่านเรื่องราวที่น่าชื่นชมนี้ไปพอดี เขาเดินไล่ตามเจียงหมิงออกไปจากโรงแรมไปตลอดทาง มองเห็นเจียงหมิงที่ไปลานจอดรถแล้วก็รีบถามเดินตามเข้าไป เจียงหมิงกลับว่าไม่รู้เลยว่าเจ้าโจเยวไล่ตามมาตลอดทาง เขาเปิดประตูรถเพตอนของหมาจงเหลียงคันนั้นอย่างโมโหเข้าไปนั่งแล้ว ในเวลานี้เงาร่างคนคนหนึ่งก็ปรากฏที่หน้าต่างรถทันที เจียงหมิงตกใจหมดเลย แต่ก็มองอย่างจริงจัง กับว่าเป็นเจ้าโจเยวที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ประจบสอพอ เขาลดกระจกรถลง มองไปยังเจ้าโจเยวด้วยสายตาที่เย็นชาพูดถามว่า นายมีธุระอะไร เจ้าโจเยวพูดพร้อมด้วยยิ้มว่า พี่หมิง ตอนที่เพิ่งมาตะกี้ คุณขับรถเบนซ์มา ทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนเป็นโฟล์คสวาเกน นี่คือรถเพตอนสินะ ภายในตกแต่งได้หรูหราจริงๆ เจียงหมิงพูดว่า ไม่ใช่บอกพวกนายแล้วเหรอ ตอนมาระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุรถชนท้าย รถเบนซ์คันนั้นไม่สามารถขับมาได้ ดังนั้นฉันก็เลยให้คนขับรถขับรถเพตอนมาให้ เจ้าโจเยวยกนิ้วหัวแม่โป้งให้ด้วยความชื่นชม พูดด้วยสีหน้าที่ประจบสอพอว่า พี่หมิง คุณนี่สุดยอดมากจริงๆเลย เหมือนเทียบกับคุณแล้ว พวกเพื่อนๆที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเหล่านี้ของเรา อายจนจะแทรกแผ่นดินหนีไม่ทันเลยจริงๆ พูดแล้วเขาก็พูดชมเชยอีกว่า พี่หมิง คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สามารถปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ ไม่เหมือนเย่เฉินคนโง่นี้ เหมือนอยากจะเอาชนะ จู่ๆก็ทิ้งเงินให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าฟรีๆหนึ่งล้าน สมองมีปัญหาจริงๆ ในเวลานี้เจียงหมิงก็รู้สึกมหัศจรรย์เล็กน้อยทันที เขายังคิดว่าหลังจากที่ตนเองเดิมพันกับเย่เฉินพ่ายแพ้ ต่อหน้าพวกเพื่อนๆเหล่านี้ แน่นอนว่าก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้ว แต่เขาคิดไม่ถึงว่าเจ้าโจเยวคนนี้ยังเดินตามตัวเองมาประจบสอพออีก ดูเหมือนว่าเพื่อนคนนี้คิดอยากจะหาเงินกับตัวเอง สุดท้ายเจียงหมิงก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ดูเหมือนว่าตัวเองยังคงรักษาโอกาสของการอยู่รอดครั้งสุดท้ายไว้ได้ โอกาสของการอยู่รอดนี้อยู่ที่ตัวของเจ้าโจเยว ดังนั้นเจียงหมิงเอ่ยปากว่า นายยังอยากจะให้ฉันช่วยนายลงกองทุนใช่ไหม เจ้าโจเยวรีบพยักหน้าอย่างกับโขกกระเทียมพร้อมพูดว่า นั่นมันแน่นอนอยู่แล้วพี่หมิง ผมจะสามารถไปขอเมียได้หรือไม่นั้น ต้องพึ่งคุณแล้ว เจียงหมิงพยักหน้าพูดอย่างราบเรียบว่า ขึ้นรถสิ เจ้าโจเยวพูดถามอย่างตกใจ ไปไหนหรือ เจียงหมิงพูดว่า นายไม่ใช่ว่าไม่ได้พาบัตรประชาชนมาไม่ใช่หรือ ฉันจะขับพานายไปที่หอพักของนาย จะต้องทำแอปพลิเคชันเงินกู้นั้นก่อน พรุ่งนี้ฉันจะทำการซื้อกองทุนให้นาย เจ้าโจเยวได้ยินคำพูดนี้ ตื่นเต้นอย่างมาก โพงพูดออกไปว่า พี่หมิง คุณนี่ยอดเยี่ยมมากเลยจริงๆ พูดจบก็รีบอ้อมไปทางอีกฝั่งของคนขับ เปิดประตูรถและเข้ามานั่งแล้ว เจียงหมิงสตาร์ทเครื่องยนต์ ภายใต้การบอกเส้นทางของเจ้าโจเยว ขับรถมาถึงหอพักบริษัทของเจ้าโจเยวแล้ว บริษัทที่เจ้าโจเยวทำงานก็คือ โรงพิมพ์ในเขตชานเมือง งานของเขาเหน็ดเหนื่อยมาก หนึ่งอาทิตย์ทำงานหกวัน เงินเดือนหนึ่งก็สามพันกว่าๆ เงินเดือนน้อยขนาดนี้ยังสามารถเก็บออมได้หลายแสน เห็นได้ชัดว่าเจ้าโจเยมีชีวิตที่ต้องดิ้นรนมากแค่ไหน หลังจากที่เจียงหมิงขับรถมาถึงหอพักของเจ้าโจเยว เจ้าโจเยวเชิญให้เขานั่งลงที่เก้าอี้ที่มีตัวเดียวไปพาง พร้อมทั้งรีบหยิบบัตรประชาชนของตัวเองออกมาพาง จากนั้นเปิดแอปเงินกู้นั้นเพื่อทำการอัปโหลดข้อมูลยื่นสมัครสินเชื่อ บทที่แปด แปด แปด เขาเพิ่งพบว่าดอกเบี้ยของแอปพลิเคชันเงินกู้เหล่านี้สูงอย่างมาก ขนาดที่ว่าหากยืมเจ็ดต้องคืนถึงสิบสาม เกือบเท่าตัว เป็นเพียงแค่ช่วงอาทิตย์เดียวสั้นๆเท่านั้น ถ้าหากอยากจะยืมเงินจากพวกเขา เจ็ดหมื่น หยวน หลังจากหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปต้องคืนถึง หนึ่งแสนสามหมื่น หยวน เพียงแค่ดอกเบี้ยนี้ก็เกือบจะเท่าตัวแล้ว เจ้าโจเยวอดไม่ได้ที่จะถามเจียงหมิงอย่างเป็นกังวลว่า พี่หมิง ดอกเบี้ยของแอปเงินกู้เหล่านี้สูงเกินไปหรือเปล่า ล้วนแต่เท่ากับผลกำไรของการเงินของคุณแล้ว ถ้าผมยืมเงินจากตรงนี้เพื่อลงทุนกองทุนละก็ งั้นจะไม่เป็นการช่วยแอปเหล่านี้ทำงานหรอกเหรอ เจียงหมิงโบกไม้โบกมืออย่างไม่สนใจเลย ยิ้มพร้อมพูดว่า วางใจเถอะ แอปเงินกู้เหล่านี้ที่ฉันแนะนำให้นาย ล้วนดำเนินการโดยเพื่อนของฉันทั้งหมด นายดูแล้วดอกเบี้ยเหมือนว่าจะสูงมาก แต่ในความเป็นจริง ฉันได้คุยกับพวกเขาแล้ว สามารถยกเว้นดอกเบี้ยทั้งหมดได้ พูดแล้วเจียงหมิงก็พูดอีกว่า เพราะงั้นในแอปแสดงดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้เป็นเพราะว่าพวกเขาอยากจะรับรองให้กับผู้ใช้ทั้งหมด ถ้าดูจากบนแอปล้วนแต่เหมือนกันทั้งหมด ทว่าการดำเนินการที่แท้จริงที่อยู่ข้างในมีความซับซ้อนอย่างมาก นายยังไม่เข้าใจ ฟังที่ฉันจัดการให้ก็พอแล้ว เจ้าโจเยลที่มีชีวิตจนๆมาครึ่งชีวิต ไม่เคยเห็นเงินอะไรพวกนี้เลย และไม่เคยมีโอกาสทำรายได้อะไรเลย ดังนั้นตอนนี้เขาเห็นเจียงหมิงเป็นความหวังสุดท้ายเพียงอย่างเดียวของตัวเอง ดังนั้นเจ้าโจเยลที่อยู่ภาคใต้การกำกับดูแลของเจียงหมิง กู้ยืมเงินจากแอปพลิเคชันเงินกู้มา สิบสามถึงสิบสี่ แอป รวมทั้งหมดเกือบถึง ห้าแสน เขาก็ไม่ได้คำนวณว่า ห้าแสนนี้สรุปแล้วมีดอกเบี้ยสูงเท่าไหร่ เพราะว่าเจียงหมิงบอกเขาว่าดอกเบี้ยของเงินห้าแสนนี้เขาไม่ต้องจ่าย หลังจากนั้นเจ้าโจเยลก็นำเงินก้อนนี้ที่กู้ยืมออกมา พร้อมทั้งเงินเก็บทั้งหมดของตัวเอง บวกเพิ่มแล้วทั้งหมด หกแสนสองหมื่น เงินทั้งหมดนี้โอนให้เจียงหมิงหมดแล้ว คิดไม่ถึงว่าคนที่ให้ตายยังไงก็ต้องเอารัดเอาเปรียบ ก็เพราะว่าจิตใจของเขาที่ชอบเอารัดเอาเปรียบ เขาจึงตกลงไปตกในหลุมพรางขนาดใหญ่นี้แล้ว เจียงหมิงได้เงินมา หกแสนสองหมื่นหยวน ในใจดีใจอย่างมาก แต่ว่าเงินก้อนนี้ยังไม่เพียงพอที่เขาจะจัดการปัญหาของตัวเองได้ เพราะว่าวันนี้เขากินข้าวยังต้องชดใช้อีกหนึ่งแสน ตอนนี้ยังขาดแคลนเงินอย่างน้อยก็ประมาณ ห้าถึงหกแสน ดังนั้นเขาจึงรีบพูดกับเจ้าโจเยว่า รีบโทรไปบอกแฟนของนายสักคำสิ บอกเธอว่านายมีช่องทางการเงินที่สามารถหาเงินได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งสัปดาห์ ลองถามเธอดูสิว่าอยากจะซื้อกองทุนกับนายหน่อยไหม เจ้าโจเยลก็รีบพยักหน้าแล้ว จากนั้นก็โทรศัพท์หาแฟนสาวของตัวเอง เพิ่งโทรติด เจ้าโจเยลก็รีบพูดอย่างดีใจว่า เสี่ยวเจียน คุณทำอะไรอยู่เหรอ ปลายสายโทรศัพท์ของแฟนสาวของเขานั้นมีเสียงหึ่มหึ่มที่แปลกๆ พร้อมทั้งเอ่ยปากพูดว่า ฉัน ฉัน ฉันอยู่บ้านน่ะ ฮะ มีอะไรหรือฮึ เจ้าโจเยวได้ยินเสียงฮึ่มๆที่แปลกๆนั้น รู้สึกว่าผิดปกติเล็กน้อย ก็รีบถามออกไปอย่างไม่รู้ตัวว่า เสี่ยวเจียน เสียงอะไรอ่ะ แฟนของเจ้าโจเยวก็พูดว่า อ๋อ ฉัน ฉันปวดเอว ไม่ค่อยสบาย กำลังฝึกบิดเอวอยู่บนเตียงน่ะ พูดแล้วเธอก็เปล่งเสียงเบาๆที่เจ็บปวดและเพลิดเพลิน เจ้าโจเยวก็รีบถามด้วยความเป็นห่วงว่า เสี่ยวเจียน คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ถ้าหากเอวได้รับบาดเจ็บก็ไม่ต้องบิดเอวแล้ว หากอาการหนักขึ้นก็จะยิ่งวุ่นวาย ปลายสายโทรศัพท์นั้นก็มีเสียงดังอึกอักอักอาดแผ่ซ่านเข้ามา ราวกับว่าโดนกระแทกอย่างแรงบนเบาะอย่างไม่หยุดหย่อน เจียงหมิงที่อยู่ปลายสายก็แสดงอาการตกใจอย่างมาก เพราะเขาฟังออกแล้วว่าเสียงของอีกฝ่ายไม่ปกติ ความเป็นไปได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เสี่ยวเจี้ยนกำลังมีความสัมพันธ์บนเตียงกับผู้ชายอื่นอยู่ แต่ว่าเจ้าโจเยวคนนี้ถูกสวมเขาจนเป็นแบบนี้แล้ว ทำไมถึงไม่มีความรู้สึกเลยสักนิดล่ะ หรือว่าเขามองไม่ออกงั้นหรือ แม้ว่าคนคนนี้จะชอบละโมบเอารัดเอาเปรียบมาก แต่ก็ไม่ถึงกับที่ว่าไม่มีสติปัญญาขนาดนี้หรอกมั้ง บทที่ แปดร้อยแปดสิบเก้า ในเวลานี้เสี่ยวเกวียนคนนั้นที่อยู่ปลายสายโทรศัพท์ จู่ๆก็ร้องเสียงแหลมแปลกๆออกมา เสียงนั้นทำให้เกี้ยงหมิงรู้สึกเลือดทั่วร่างกายกำลังพุ่งลงล่าง น้ำเสียงนี้เขาคุ้นเคยดี นี่ไม่ใช่เป็นเสียงร้องดังออกมาตอนที่ผู้หญิงมีความสุขที่สุดเหรอ ในเวลานี้เจ้าโจเยวพูดออกมาอย่างประหลาดใจว่า โอเคครับที่รัก ในเมื่อคุณไม่ค่อยสบายอย่างนี้ งั้นก็ไม่ต้องฝึกอีกแล้ว ถ้าหากอาการแย่ลง ผมก็จะปวดใจ น้ำเสียงของเสี่ยวเกวียนคนนั้น ครวญครางเบาๆอย่างระงับไม่ได้สักกี่นาที ก็รีบเอ่ยถามเขาว่า เจ้าโจเยว คุณ คุณมีธุระหรือเปล่า ถ้าไม่มีธุระแล้วก็ งั้น งั้นฉันวางสายก่อนนะ ฉัน ฉันกำลังฝึกถึงช่วงเวลาที่สำคัญหยุดไม่ได้ อ่า หากหยุดก็เท่ากับว่าความพยายามที่ทุ่มเทลงไปนั้น สูญเสียไปเปล่าๆ เจ้าโจเยวรีบเอ่ยพูดอย่างภาคภูมิใจมากว่า เสี่ยวเกวียน ผมจะบอกข่าวดีกับคุณอย่างหนึ่ง ผมมีเพื่อนที่ดีคนหนึ่งที่มอบช่องทางที่ดีให้กับผม เขาสามารถแนะนำการบริหารกองทุนให้ผมได้ ภายในหนึ่งสัปดาห์ ได้ผลกำไรถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณลองถามแม่ของคุณดูหน่อยไหมว่าสนใจหรือเปล่า เสี่ยวเกวียนคนนั้นโพงพูดด่าทอว่า เจ้าโจเยว คุณไม่มีสมองหรือไง ตอนนี้สภาวะทางเศรษฐกิจก็เป็นแบบนี้แล้ว ผลกำไรต่อปีของบริษัทการลงทุนออนไลน์ แม้แต่ สามเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงเลย จู่ๆคุณก็มีเพื่อนที่มีช่องทางทำผลกำไรถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งสัปดาห์ พูดพร่ำอะไรกัน เมื่อเจ้าโจเยวได้ยินคำพูดนี้ก็โพงพูดออกไปทันทีว่า เสี่ยวเกวียน เพื่อนของผมคนนี้เก่งมากนะ คนเขาขับรถเพตอนด้วย รถเพตอนคุณรู้จักไหม รถรุ่นของโฟล์คสวาเกนที่แพงที่สุดเลยนะ สองล้านกว่าเลยนะ แล้ววันนี้เขา เขาคนนั้นก็เลี้ยงข้าวพวกเราด้วยนะ เขา เขาจ่ายไปหนึ่งมื้อ หนึ่งแสนกว่าหยวนเลยนะ เสี่ยวเกวียนคนนั้นก็ด่าทออย่างดูถูกว่า คนแบบคุณจะรู้จักคนที่มีเงินขนาดนั้นได้หรือ แล้วยังจ่ายเงินค่าอาหารหนึ่งมื้อกว่าหนึ่งแสนหยวน คุณคิดว่าฉันเป็นเด็กอมมือที่จะเชื่อคุณงั้นเหรอ เจ้าโจเยวรีบพูดว่า เสี่ยวเกวียนที่ผมพูดมาเป็นความจริงทั้งหมดนะ ผมจะบอกคุณให้ฟังนะ อีกไม่นานผมก็จะมีเงินจ่ายค่าสินสอดแล้ว อีกไม่นานผมก็จะได้เงินมาเพียงพอแล้ว ต่อไปคุณก็ไม่ต้องขายบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าในโมเมนต์วีเชตในทุกวันอีกแล้ว ต่อไปผมจะดูแลคุณเป็นอย่างดี เลี้ยงคุณอย่างดี ให้คุณมีชีวิตที่ดี เมื่ออีกฝ่ายได้ยินคำพูดนี้ก็พูดด่าทันที ทำไม จากที่กูฟังมึงพูด มึงดูถูกกูหรือ กูขายบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้าแล้วมันยังไง เดือนเดือนหนึ่งกูสามารถหาเงินได้ห้าพันหยวนได้สบายสบาย บางครั้งอาจจะเจอลูกค้าที่ใจดี กูก็เอาใจสักหน่อย อาจจะได้เกินหนึ่ง เดือนเดือนหนึ่ง มึงได้เงินยังไม่ถึงสามพันหยวนเลย ยังจะมาพูดโอ้อวดว่าจะเลี้ยงดูแลกู ให้กูมีชีวิตที่ดี เจ้าโจเยวพูดด้วยความรู้สึกว่า เสี่ยวเกวียน ไม่ใช่ว่าผมจะดูถูกคุณนะ ผมก็แค่คิดว่าสิ่งที่คุณขายเหล่านั้นล้วนเป็นสินค้าที่ลักลอบนำเข้า ถึงยังไงก็ไม่ใช่วิธีการที่ดี เกิดวันไหนถูกตำรวจจับได้ขึ้นมา คุณจะทำยังไงฮะ เสี่ยวเกวียนคนนั้นพูดด่าทอ มึง มึงอย่ามาแช่งกูนะ รีบไสหัวไปซะ พูดจบเธอก็ตัดสายทิ้งไปทันที เจ้าโจเยวแสดงท่าทางเก้เก้กังกัง มองไปยังเจียงหมิง โพงพูดออกไปว่า ขอโทษนะครับพี่หมิง แฟนของผมอาจจะไม่ค่อยเชื่อคุณสักเท่าไหร่ แต่ว่าครั้งนี้เธอไม่เคยเจอคุณมาก่อน ถ้าหากเธอได้เจอคุณแล้วก็ เธอจะต้องเชื่อใจคุณแน่นอน ไม่งั้นวันพรุ่งนี้เราไปหาเวลาว่างกัน ผมจะพาคุณไปเจอเธอ แล้วคุณก็คุยกับเธอก็แล้วกันนะ เจียงหมิงรีบโบกไม้โบกมือทันที โพ่งพูดว่าอย่าเลย อย่าเลย เรื่องที่คุณไม่สำเร็จก็ช่างมันเถอะ เธอไม่เชื่อก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอไม่มีบุญวาสนากับเงินก้อนนี้ เราก็ไม่ต้องไปบังคับฝืนใจเลย จริงๆแล้วในใจของเจียงหมิงก็รู้ดีมาก เพียงได้ยินเสี่ยวเกวียนคนนั้นพูดในโทรศัพท์ก็รู้อยู่แล้วว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เรื่องมากแน่นอน เธอสามารถลักลอบมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นได้ พร้อมทั้งรับสายแฟนของตัวเองแล้ว ยังด่าทอแฟนของตัวเองอย่างกับคนโง่ วิธีการที่ทำให้กล้าหาญขนาดนี้ เป็นคนปกติเหรอ จากเรื่องราวนี้พบว่าผู้หญิงคนนี้ต้องสุดยอดมากแน่ๆ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่น แค่ปากเสียๆนั้นของเธอ ไม่ว่าจะพูดจากแง่มุมไหน คาดว่าสามารถใช้กำลังน้อยสยบกำลังมากได้ ถ้าหากเจอหน้าเธอจริงๆ เธอรู้ว่าเจ้าโจเยวใช้เงินตัวเอง หกแสนสองหมื่น งั้นเธอก็คงหาวิธีนำเงินกลับมาอย่างสุดความสามารถแน่นอน เพราะงั้นเขาขับเสมหะในลำคอ มองไปยังเจ้าโจเยวอย่างเก้เก้กังกัง ถามอย่างหยั่งเชิงว่า โจเยว นายรู้จักกับแฟนสาวมานานแล้วแค่ไหน บทที่แปดร้อยเก้าสิบ เจ้าโจเยวรีบเอ่ยพูดว่า รู้จักมานานสามปีแล้ว คบกันสองปี เจียงหมิงก็ถามอีกว่า งั้นพวกนายรู้จักกันได้ยังไง เจ้าโจเยวยิ้มพร้อมพูดว่า ตอนนั้นผมอยากจะไปทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ต้องการขอให้คนช่วย คนเขาต้องการบุหรี่ล้วนจงหัวสองกอง ผมจำได้ว่าบุหรี่ห้วนจงหัวนี้แพงมากเลยนะ หนึ่งกล่องก็หลายร้อยหยวนแล้ว สองกล่องก็พันกว่าหยวน แล้วผมก็ไปตามหาดู ดูว่ามีใครที่ขายถูกกว่านี้ไหม ผลสรุป ผลสรุปก็คือไปเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตเฮ้ย มีคนขายถูกจริงๆด้วยก็คือ เสี่ยวเกวียน เธอขายบุหรี่หรวนจงหัวที่ลักลอบนำเข้ามา หนึ่งกล่องก็แค่สองร้อยเอง เมื่อเจียงหมิงฟังจบแล้ว สีหน้าเก้เก้กังกังมาก เอ่ยถามเขาว่า โจเยว ฉันถามนายหน่อยบุหรี่ร่วนจงหัวผลิตที่ประเทศไหนหรือ เจ้าโจเยวพูดออกไปอย่างไม่รู้สึกตัวว่า ประเทศจีนไง เจียงหมิงพยักหน้าพูดว่า ทำไมนายซื้อบุหรี่ที่ผลิตในประเทศจีน ที่จีนยังซื้อบุหรี่ที่ลักลอบนำเข้ามาล่ะ เจ้าโจเยวขมวดคิ้วแน่น พูด ไฮพี่หมิง ที่คนพูดก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน สงสัยเสี่ยวเกวียนคงจะมีช่องทางอื่นๆอะไรอีกมั้ง เจียงหมิงก็ถอนหายใจอีกครั้ง พูดถามอีกครั้งว่า งั้นฉันขอถามนายอีกหน่อย ตั้งแต่ที่นายซื้อบุหรี่หรวนจงหัวสองกล่องมาจากแฟนสาวของนาย แถมยังเป็นของลักลอบนำเข้ามา งั้นสุดท้ายแล้วเรื่องที่ขอร้องให้คนช่วยสำเร็จไหม ไม่สำเร็จ เมื่อเจ้าโจเยวคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ก็พูดด้วยความปวดใจอย่างมาก ตอนนั้นที่มอบบุหรี่ไปให้ แล้วก็ไม่ได้ติดตามผล ต่อมาผมก็โทรศัพท์ไปถามคนเขา สุดท้ายเขาก็บล็อกเบอร์ของผมไปแล้ว เรื่องนี้ผมยังคงจำจนถึงทุกวันนี้ ทุกครั้งพอถึงวันที่หนึ่งหรือสิบห้าผมก็จะซื้อกระดาษเงินจำนวนสองหยวนมาเผาทิ้งข้างถนน สาปแช่งไอ้คนเชี่ยที่หลอกเอาบุหรี่ผมไปสองกล่องให้ตายไวๆ นายนี่มันเทพชัดๆ เจียงหมิง เจียงหมิงนวดไปที่ขมับ เขารู้ว่าทำไมเจ้าโจเยวถึงได้จนอย่างนี้ ดังนั้นเขาจึงถามอีกว่า โจเยว นายคบหากับแฟนของนายมาสองปีแล้ว พวกนายสองคนมีอะไรแล้วกันหรือยัง ใบหน้าของเจ้าโจเยวมีสีแดงก่ำ พูดอย่างเขินอายว่า อยากจะมีอะไรกัน แต่ยังไม่มีเลย เสี่ยวเกวียนบอกผมว่าเธออยากจะรักษาพรหมจรรย์ที่มีค่าที่สุดไว้วันแต่งงานวันนั้นน่ะ ผมก็เคารพในการตัดสินใจนี้ของเธอ เจียงหมิงจับจับที่ผม ถามเขาว่า งั้นเสียงที่เปล่งออกมาตอนที่โทรไปหาเธอนั้น นายฟังไม่ออกหรือว่ามีอะไรผิดแปลกไป ผู้หญิงคนหนึ่งต้องอยู่ในสถานการณ์แบบไหนกัน ถึงจะเปล่งเสียงร้องแบบนั้นออกมา ไม่เพียงแค่มาร้องเสียง อืม อ่า อืม อ่า แถมยังมีเสียงของเบาะเอ็ดเอ็ดอาร์ตอาร์ตแบบนั้น นายลองคิดดู นายลองคิดดู คิดดูดีๆ คิดดู นายน่าจะเคยดูหนังญี่ปุ่น เป็นแบบที่ว่ามีคนน้อยๆ ฉากธรรมดาธรรมดา หนังแบบนั้นที่ปกติแล้วจะมีผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคนอย่างนั้น เดิมทีที่เจียงหมิงอยากจะบอกเป็นในในเจ้าโจเยว เขาคิดว่าคำพูดของตัวเองก็พูดมาถึงนี้แล้ว คงเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าโจเยวจะฟังไม่เข้าใจหรอกนะ แต่ว่าเขาคิดไม่ถึงว่าหลังจากที่เจ้าโจเยวได้ฟังคำถามของตัวเองแล้ว พูดด้วยใบหน้าที่จริงจังว่า ผู้หญิงคนหนึ่งแน่นอนว่าเมื่อเอวเคล็ดแล้วก็ต้องฝึกเอวบนเตียงบ้าง ถึงจะทำให้เกิดเสียงแบบนี้ขึ้นมา พูดแล้วเจ้าโจเยวก็พูดอย่างแปลกใจและปวดใจอีกว่า น่าเสียดายที่หอพักของผมอยู่ไกลจากบ้านของเธอมาก ไม่งั้นผมจะไปซื้อกอบเปี๊ยะไปให้เธอสักสองทอ เจียงหมิงพูดอย่างเย็นชาว่า ยังจะซื้อกอบเปี๊ยะอะไรล่ะ ซื้อยาคุมฉุกเฉินให้สองกล่องดีกว่านะ ไม่อย่างนั้นคงเกิดเรื่องขึ้นแน่ อะไรนะ เจ้าโจเยวรีบเอ่ยถาม ยาคุมฉุกเฉินอะไรกัน แก้ปวดเคล็ดเหรอ ใช้ดีไหม ราคาแพงไหม กล่องละเท่าไรหรือ พอได้แล้ว เจียงหมิงโบกไม้โบกมือพูดว่า นายอยู่บ้านไปเถอะ ฉันขอตัวก่อนนะ เรื่องกองทุนฉันจะรับจัดการให้นาย หากเป็นไปตามที่คิด สัปดาห์ผ่านไปนายก็จะได้เงินแล้ว
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ